สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ สิพามาเบิ่งยายแหม่ม มาเบิ่งสวนยายแหม่ม เพิ่นสิสับหวายครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับมาเบิ่งยายแหม่มครับก็ต้องสับหวายครับ
ฟันไหว
ได้เบิ่งหน้าคนสับหวายนี่
บ่เบิ่งดอกคนสิละ
โอ้
จะอ้ายกล่อง
<laughs>
<laughs> คนสิละจะอ้ายกล่อง เอาสบายเด้อพี่น้อง ฟันไหวไหม นี่ฟันเอากล้วยไป
ยายแหม่มปลูกทุกอย่างนะครับตัวนี้
นี่คือยาง
นี่ครับ
ปลูกไว้
หลายเงาอยู่ครับนี่เงาเงาหนึ่ง เงาหนึ่ง นี่ก็เงาหนึ่งนี่ครับ
ทุกอย่างยายแม่ก็ปลูกทุกอย่าง
นี่ครับนี่ก็หมากหวายครับนี่ มันแก่แล้วก็สิขยายพันธุ์เรื่อยๆไว้หลายครับ นี่ครับเคลื่อนมาพี่ ปลูกไว้หลายอยู่โพ้นพุ่นก็มีครับพูนพูนโพ้นพุ่นที่มีเถียงมีต้นกล้วยอยู่ครับ พูนก็หลายกันครับ ยายแหม่มกำลังปอกอยู่
บอกไว้เสาะเสาะน้ำเสาะน้ำ
ตอนน้ำบอกก้อน
น้ำมันไหล แล้วหอนใส่
ระวังมันสูเด้อ ปากเก็บเลยนั่น
เดี๋ยว
นี่ครับ ครับได้สามนอนะครับนี่นอที่สี่ซ้ำกับพ่อแล้วมันพอนอใหญ่
พ่อในมือพ่อคือ หมากขึ้นอย่าง
โอ้โอ้ย สวยเลย
น้ำมันเข้าแต่น้ำมันทันนะ ของของ ของดีกินอย่างของแสบ เอาอย่าง
ไปเป็นแนะนำเพิ่นแหน่มีหยังปลูกหยังไว้เนี่ยนี่ก็ไผ่ก็มี
ปลูกไว้
นี่ก็ไผ่นี่ปลูกทุกอย่างพุ่น
โอ้นี่จะน้อยไงพี่น้องเอ้ย มารีฟ้ากระปลูกคุณ มารีฟ้า ก็ไผ่
มีหยังแหน่
เขาป่วยเมื่อแล้วมืออยากมือกินอยากกิน
อยู่ไร่อยู่นาครับ อยู่ไร่อยู่สวน
ที่สวน
ต้นกล้วยก็มีครับ
เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ
เก็บพอเพียง้
ยแหวกนั้นก็ได้กินปลูก
นี่กล้วยสุขาเครือครับนี่มาหว่านปุ๋ยตัดกล้วยมื้อนำ
หอกแซวอยู่ ที่เครือหนึ่งสองเครือ
ไป ต้นกล้วย
กำลังถอกไม่อีกก็มีเป็นปี ปลูกก็มี เศรษฐกิจพอเพียง
นำยายแหม่มไป นำยายแหม่มไปเบิ่งครับ
นี่ของโบราณเฮายังถึงอยู่
นั่นแบบสีดา
โบราณแต่โบราณแต่พอแต่แม่แต่ข้าวแต่กี้นี่ บ่มีขนมเด้อ หากินบ่คิดได้ที่แห้งที่ได้
ต้นมะกอกก็มี
หมดกระปูไว้
กล้วย
เพราะมันสิโคนตัวบ่คิดนี่
บ่อยู่แล้วนี่ควรแท้ให้มันมาค้ำไว้อยู่
อยู่
หาไม้มาค้ำแล้ว ต้นนั้นก็สิโค่นอยู่นั่น นะครับ ของ
คน
ยายแหม่มปลูกไว้ครับ แล้วดูแห้งได้เลย นี่ครับไร่อยู่นานี่กล้วย ตัวนี้ เป็นดอกพรรษาอยู่มั้งนี่
มาสื่อได้หรือมันหน่อย นี่ปลูกทุเรียนก็ปลูกอยู่นี่
ใส่
เนี่ย
นี่
ทุเรียน
โอ้ยใหญ่บ่เนาะ
ท่าน ท่านกินหมดเลย
<laughs> น่ากินบ่เนาะ
ท่านจะไปกินเขาอยู่บ่บ่มีแต่หลานจะไปกินอยู่
ส่วนต้นนี้กำลังออก
นี่อยู่หากินอยู่บ่บ่ตายดอก
ยายแหม่ม ยายแหม่มปลูกทุกอย่าง
บ่ตายง่ายดอกหากินหรอกทุเรียนเนี่ย
<laughs> โอ้ยยังนิดหน่อยอยู่ ไปมีมี ไป ยัง
เศรษฐกิจพอเพียง
นี่ครับ เบิ่งเขาเยี่ยมแหม่มครับคุณ
โอ้งามคักเลย
เข่งปุ๋ยใส่ ไปหาเต่า
เต่าเต่าก็มีได้พี่น้องเลี้ยงมาเต่าพี่นั่นนี่
เต่าไปตกขุมทาน
เต่าสองตัว เต่า เต่ากันยังเหรอ เต่าสี่
นี่เรียกอยู่บ่เดี๋ยวนี้เต่ากะซี่บ่
อืมเต่าสี่สี่สอง
โอ้
สี่สอง
<laughs> ได้หาเลขพร้อมบัด
ถ้าแม่นบอกเขาเลยด้วยกัน
ดูแฮง
ที่ออกมันงำมันมันสุกไป มันมันเน่าไปหนู
ชมบรรยากาศครับ อยู่ไร่อยู่นาครับ
แล้วประกอบก็มี
ปลูกทุกอย่าง ที่ขวางหน้า
เขาบอกว่ามันเกิดจะเป็นต้องสมเป็น ซับซับดินลงไปจะสีสมหนอง ถ้าเอาแล้วคนเน่าเนาะบ่ได้บ่ตันบ่มันละหกคน
เขาตัดครับนี่ งามคือหยังครับ
งาม
เขาตัดเอาแล้ว ตะกี้หกหกมีแต่หญ้าตัดเอาแล้วน้ำมาบัดนี้
งามขนาด
งามขนาดเลย
โอ้คนฟ้าเขาเกิดสิได้ที่คน มันเน่า
ครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เขาบอกส้มกับปลูกขึ้นมาเป็น